สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ทุกคนที่ได้ยืนยันตัวตนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รับวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ ที่จะใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนแรกก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าคนละ สามร้อย บาท ที่จะได้รับทุกคนเท่ากัน สอง ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน แต่มีมติครม.เพิ่มให้เป็น หนึ่งร้อย บาท สาม ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมทุกประเภทขนส่ง สี่ ช่วยค่าไฟฟ้า ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้ใช้ไฟฟ้าฟรีโดยไม่ต้องสำรองจ่าย แต่ถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านจะไม่ได้รับความช่วยเหลือในส่วนนี้ และจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมด ส่วนการช่วยเหลือในด้านการใช้น้ำประปา ถ้าท่านใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และถ้าใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือในส่วนนี้ และจะต้องจ่ายค่าน้ำเองทั้งหมดเช่นกัน ห้า วงเงิน สองร้อย บาทของผู้พิการ คาดว่าจะได้รับการโอนเข้าพร้อมเพย์ แต่ยังไม่มีการกำหนดวัน ว่าจะเป็นวันใด และหากผู้ที่ยืนยันตัวตนยังไม่ผ่าน สามารถตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลได้ ณ ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ถ้าตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกลับไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกสอีกครั้ง ส่วนคนที่ยืนยันตัวตนและสแกนหน้าไม่ผ่าน ให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย ที่ธนาคารกรุงไทยจะมีวิธีการสแกนหน้าให้ผ่านได้ และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการยืนยันตัวตนของเรานั้นผ่านหรือไม่ คือเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบแล้ว จะขึ้นเครื่องหมายถูกและเป็นสีเขียวครบทั้งสามอัน แปลว่าเรายืนยันตัวตนผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนได้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ จะต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์แบบผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนด้วยทุกคน ถ้ามีแล้วไม่ต้องไปทำใหม่ ใช้ผูกได้กับบัญชีธนาคารทุกธนาคาร เพื่อรับสวัสดิการที่เป็นเงินสดในอนาคต ส่วนผู้ที่ไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้ เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปยืนยันตัวตนแทนได้ และเอกสารที่จะต้องใช้ก็คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจ และของผู้รับมอบอำนาจ สาม หนังสือมอบอำนาจ สามารถขอรับได้ที่หน่วยลงทะเบียน หรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ สี่ บัตรผู้พิการ หรือใบรับรองแพทย์ ส่วนกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์แต่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว มีบางธนาคารที่สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่น ไปทำพร้อมเพย์ให้ได้ แต่จะต้องไปสอบถามกับธนาคารนั้นๆก่อน แต่ถ้ายังไม่มีบัญชีธนาคารเลย จะไม่สามารถมอบอำนาจเพื่อเปิดบัญชีได้ จะต้องรอการประกาศวิธีการแก้ไขต่อไป ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขั้นตอนในการยื่นอุทธรณ์คือ หนึ่ง ยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ หรือหน่วยรับลงทะเบียนที่อยู่ใกล้บ้าน สอง ติดต่อหน่วยงานเพื่อแก้ไขข้อมูล สาม รอฟังผลภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ